อ่าถามถึงความคืบหน้าของคดี
ทอยทอย
ทอยทอยหน่อยครับ
คดีของทอยยังไม่มีความคืบหน้าครับล่าสุดก็คือศาลอุทธรณ์ไม่ให้ประกันตัวนะครับเนื่องจากเห็นว่ามีพฤติการร้ายแรงนะครับต่อจากนี้ก็คงจะต้องรอผลทางผลชันสูตรของแพทย์ก่อนนะครับว่าบาดแผลลักษณะบาดแผล เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับมีเจตนามีลักษณะบาดแผลนั้นหวังต่อชีวิตหรือไม่
อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะไปประกอบคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ไม่มีหลักฐานอะไรก็ยื่นไปศาลก็ยกอยู่ดี
อืม
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะ เพิ่มหลักประกันหรือเพิ่มผู้ค้ำประกันเข้าไป
ค่ะ
อ่าครับ
นะครับเพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้นในการที่จะขอให้น้องเนี่ยได้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ได้มาต่อสู้คดีอย่างเต็มที่นะครับ
อืมพี่พี่เจมส์ค่ะเท่าที่ดูทิศทาง
อืม
มันพี่เจมส์คิดว่ามันน้องทอยนี่คือจะหลุดพ้นไหมพี่เจมส์
ต้องต้องบอกงี้ก่อนนะคือณตอนนี้
อืม
คนที่รู้ความจริงในห้องนั้นเนี่ยมีแค่สองคน
ค่ะ
คือคนตาย
อืม
กับคนที่ยังอยู่
อืม
นะครับส่วนคนที่ยังอยู่ ข้อเท็จจริงที่ได้จากเขาเนี่ยผมไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะสิ่งที่ได้จากเขามันจะเป็นข้อเท็จจริงที่อาจจะไม่จริงก็ได้หรืออาจจะจริง
อืม
ก็ได้คราวนี้ จะจริงหรือไม่จริงต้องไป พิเคราะห์ตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏขึ้นที่จะชี้ชัดที่สุดก็คือตัวของผลนิติ
นิติ เวช
วิทยาศาสตร์หรือ
อืม
ผลทางด้านนิติเวช
อืม
อืม
นะครับผลการชันสูตรเนี่ยนะครับว่า
อืม
บาดแผลนั้นเกิดจากการกระทำของใครกันแน่ นะครับถ้า
อืม
ยืนยันชัดเจน ดี เอ็น เอ อยู่ในมีดเนี่ยมีเฉพาะของทอย ตัดประเด็นไปเลยว่า พิมพ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมีดเล่มนี้แน่นะครับเพราะนั้น
อืม
ช่องทางเดียวของทอยก็คือต้องรับสารภาพอย่างเดียว
อ่า
อืม
นะครับ
กกรณีนี้มันสามารถสู้คดีหรืออะไรยังไงได้ไหมครับ
เออ อย่าไปเรียกว่าสู้คดีเอ่อเรียกว่าเป็นการรับสารภาพแล้วก็หา อาจจะมีเหตุผลประกอบคำรับสารภาพนั้นนะครับว่าเขาทำไปด้วยเหตุอะไร นะครับเพื่อขอให้ศาลเนี่ยท่านลดหย่อนผ่อนโทษให้
อืม
นะครับอาจจะเป็นบันดาลโทสะ นะครับบางคนบอกโอ้ยนี่เป็นการป้องกันตัวหรือเปล่ามันมันมันไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวการป้องกันตัวเนี่ยเป็นการ
อืม
กระทำเพื่อให้พยันตรายที่ใกล้จะถึงนั้นหมดสิ้นไป
อืม
นะครับการที่ ถือมีดอยู่เนี่ยพยันตรายหมดไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่คุณถือมีดอยู่ นะครับเพราะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอาศัยว่าเขาถือมีดมาจะทำร้ายคุณแล้วคุณจะเอามีดไปจิ้มเขาไม่ได้
อืม อืม
นะครับพยันตรายได้หมดไปแล้วนะครับ
อืม
อืม
อ้างเหตุป้องกันตัวไม่ได้เลย
คือคือตอนนี้หลายคนก็ยังสงสัยอะเนาะพี่เจมส์อันนี้ถามตรงๆก็เจตนาฆ่ากับ ฆ่าตัวตาย <chuckles>
อันนี้คือสังคมสงสัยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะอืม
อ่า
ก็ผมก็สงสัยไม่น้อยกว่าสังคมนะครับณวันนี้บอกก่อนว่าที่ผมทำหน้าที่ผมอยากรู้ความจริงเหมือนทุกๆคน
อืม อืม
นะครับเอาความจริงให้สะเด็ดน้ำ
ค่ะ
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูก
อืม
นะครับ แต่คำพูดของทอยมันไม่น่าเชื่อถือในสำหรับผมนะ
อืม
ไม่น่าเชื่อถือเลย
อืม
เพราะเขาก็ต้องพูดให้เขาเนี่ยหลุดพ้นจากความผิด หรือพูดเอาดีเข้าตัวหรือพูดง่ายๆนะครับในเมื่อคนตายเขาตายไปแล้วนี่นะครับ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาพูดจะมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนต้องดูผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ หรือว่านิติเวช
อืม
เข้ามาประกอบ
อืม
ถ้าฟังแล้วผลนิติเวชบอกว่า เฮ้ย มันประกอบกันได้ มันเข้ากันได้กับเหตุผลของเขา มันก็น่าเชื่อถือถูกไหม
อืม
อืมเพราะฉะนั้นณวันนี้ผมก็คือคนหนึ่งที่อยากจะรู้ข้อเท็จจริง
อืม
และอยากจะให้ บุคคลที่กระทำความผิดนั้นได้รับโทษเท่าที่ทำผิดจริง
อืม
ครับ
นะครับ
แล้วแล้วผลทางนิติเวชนี่คือจะออกมาประมาณเมื่อไหร่ครับที่เบื้องต้นนี้
เท่าที่ผมทราบเหมือนกับลายลักษณ์อักษรเนี่ยออกมาแล้วเพียงแต่ว่าตำรวจเนี่ยจะจะเข้าไปเอาอีกทีหนึ่งนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าคิวว่างวันไหนครับ
อืม
อืม
อืม พี่เจมส์อย่าง อ่ะรายละเอียด คือตอนนี้ข่าวมีหลายทิศทางนะพี่เจมส์รายละเอียดแผลยิบย่อยแผลเล็กแผลน้อยแผลลึกสองแผล
ครับ
แผลยิบย่อยสิบแปดแผลตรงนี้พี่เจมส์มองไง
ครับ คือ คือเคสเนี้ยเอาอย่างนี้ก่อนคือเคสเนี้ยนะครับถ้าเป็นเคสอื่นๆที่ไม่มีเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อการรักษาโรคซึมเศร้ากับไบโพล่าเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
ผมบอกได้เลยว่าทอยต้องรับสารภาพอย่างเดียวแล้วไม่มีทางไม่มีทางไปแล้ว
อืม
นะครับแต่เมื่อในเมื่อมันมีปริศนาอยู่ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นภาวะของซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่าเข้ามาร่วมด้วย อย่าเอาความรู้สึกของเราซึ่งเป็นคนปกติไปตัดสินการกระทำของกลุ่มคนที่เขาเป็นโรคพวกนี้เพราะเขาทำอะไรก็ได้เหนือความคาดหมายกว่าที่คุณคิด
อืม อืม อืม
มีคนถามว่าเอ๊ะทำไม จิ้มตัวเองทำไมจึงจิ้มถึงยี่สิบแผลมีเป็นร้อยแผลก็มีครับในหลายๆเคส
อืม
เป็นร้อยแผลก็มี
อืม
เสียบคอตัวเองก็มี
อืม
เสียบท้ายทอยตัวเองก็ยังมีฆ่าตัวตายนะ
อืม อืม
เสียบท้ายทอยตัวเอง
อืม อืม
อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องดูบาดลักษณะบาดแผลอื่นๆประกอบด้วยเพราะว่าผมกำลังผมกำลังเชื่อว่า เอ่อสิ่งที่สิ่งที่ผมกำลังรออยู่ก็คือผมอยากรู้ว่ามีบาดแผลบริเวณอื่นอีกไหมนอกจากบริเวณอกด้านซ้าย
ค่ะ
กับอกด้านขวาบางส่วน
อืม
ถ้ามีบาดแผล อยู่ที่บริเวณอื่นนั่นหมายถึงเขาพยายามปัดป้องเพื่อเอาตัวรอด จึงเกิดบาดแผลตามแขนหรือตามตัว
อืม
ครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมีบาดแผลในลักษณะนั้นแสดงว่า เขาไม่ได้ทำร้ายตัวเองละ
อืม
นะครับอาจจะ ในในเคสอื่นนะครับในเคสอื่น คือทำร้ายไปเลยแล้วผู้หญิงคนนี้สลบ แล้วก็ใช้มีดจ้วงแทง
อืม
ก็มี
อืม
ครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์เอาหลายๆอย่างนะครับ
อืม อืม ค่ะ พี่เจมส์อย่างประเด็นอื่นที่ออกมาเนาะพี่เจมส์ทอยเรื่องอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับคดีแล้ว
ครับ
รับหน้าที่เป็นเด็กเอ็นมาก่อนหรืออะไรอย่างงี้พี่เจมส์อืม
ผมผมผมมองอย่างนี้การการเป็นเด็ก entertain หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับผมมองว่าหนึ่งไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
สองเนี่ย การทำของเขาเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาสมมุติว่าเขาทำจริง
อืม
แล้วเขาหยุดแล้วเขาคิดจะเริ่มต้นใหม่กับ กับใครสักคนหนึ่ง
อืม
มันผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดปกติอะไร
ค่ะ
เขาจะคบกันแบบไหนยังไงเพื่อนของทอยเขารับรู้หมดแต่เพื่อนของพิมพ์ผมไม่รู้ว่าเขาบอกเพื่อนเขายังไง
อืม อืม
เขาบอกแม่เขาแบบไหนผมไม่รู้
อืม
นะฮะแต่ณวันเนี้ยณวันเนี้ยสิ่งที่ผมเห็นหลักฐานที่อยู่ในมือผมผมเห็นว่าทอยพาพิมพ์ไปเปิดตัวกับเพื่อนเขาทุกๆคน
อืม
นั่นมันผิดปกติวิสัยหรือมันไม่ใช่ธรรมชาติของเด็กเอ็นที่จะพาพวกเอ่อหรือพาเพื่อนมารู้จักเด็กเอ็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ถ้ามันเป็นปกติเด็กเอ็นทั่วทั่วไปเขาไม่ได้เอาไปเปิดตัวอะไรขนาดนี้ครับ
อืมอือ
ผมคิดอย่างนั้นนะ
ๆๆ อืม คือพี่เจมส์ก็อืม
เพราะนั้น ที่สำคัญก็คือจะเป็นเด็กเอ็นหรือจะเป็นแฟนกันไม่มีสิทธิ์ฆ่ากันครับ
อืม ก็คือสุดท้าย ก็คือตอนนี้คือรออย่างเดียว คือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์
ใช่ใช่เพราะนั้นประเด็นเรื่องจะเป็นเด็กเอ็นหรือไม่เด็กเอ็นจะเป็นแฟนกันหรือไม่
อืม อืม
ผมว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดี
อืม
นะครับเพราะยังไงก็ต่อให้เป็นแฟนกันเป็นสามีจดทะเบียนสมรสกันก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายกันหรือฆ่ากันครับ
อืม โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ